ที่แรกว่าสิบ่เว้าหรอกใส่ๆกันเว้าแล้วเฮ็ดคลิปแบบนี้ก็เฮ็ดให้มันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายดอกนี่ล่ะ ยายดอกชาแนลคนปากกว้างเว้าเป็น เห็นเว้าม่วน <laughs> เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการ วันนี้ก็อยากเว้าแทน สาวไทยทั่วโลก อัน <coughs> ด้วยจ้ะ <coughs> อันพี่น้องจ๋า บ่ว่าคนชาติใดเถอะถ้าเขามาเบิง ยายดอกกล้าเว้าเลยเอานั่น เดี๋ยวก็ จะไปหาว่าเพิ่น เห็นจริงแล้วค่อยพูดบ่เห็นจะเว้า คือยายอัญญาวาล่ะ เพิ่นเป็นหยังมาหยัง เว้าแล้วได้เงินบ่ ได้เว้าต่อไป เว้าอีกตื่นแต่เช้าๆไปยืนอยู่สี่แยกเว้า ท่านว่าอย่าไปเว้า เพิ่นจะเป็นหยังมากกะสร้างเพิ่นเพิ่นสร้างอนาคตให้ครอบครัว อันนี้ขอเว้าแทนผู้หญิงไทยทั่วโลกนะคะเด้อสาธุ ทุกชาติล่ะว่าหญิงไทยหญิงลาวถือว่า ทุกชาติว่าถ้าเขาไปอยู่เมืองนอกแน่เป็นเมียสัตว์นั่นสัตว์นี่ว่าถ้าเขาเป็นอันนั้นอันนี้เฮ้ย พี่น้องโตดีเราไปจังมาเว้า ท่านพี่น้องโตดีเราจังเว้าโตดีไป ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเป็นอันนั้นไอ้นั่นเป็นนี่ เบิ่งแล้วก็ไปเว้า หัวแม่ คนเนาะจ้าหาไม่ได้ดอกค่ะมีปาก หัวแม่ดอก เว้าแล้วก็ว่าเขาข้างไว้ โอ้ยบ่อยากพากเนาะ แม่นบ่ อันนี้เว้าแทนผู้หญิงทุกชาติทุก โดยเฉพาะ <coughs> สาวไทยนะจ๊ะเด้อ เพิ่นต่อสู้เพื่อครอบครัวจะมาในแบบไหนก็สร้างเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นสิมาแบบไหนก็อย่าไปยากกับเพิ่นเถอะอย่าไปยากกับชีวิตเขา เอาชีวิตเจ้าให้ ให้มันแล้ว ทำชีวิตคุณให้มีวันที่ดีๆ และมีอนาคตนะคะ ชีวิตคนอื่นอย่าไปยุ่งเขาจะเป็นอะไรก็ช่างเขา เป็นแกงหยังก็สร้างเพิ่นแกงพะแนงแกงเขียวหวานแกง หยังก็สร้างเพิ่นเถอะอย่าไปยาก เพิ่นไม่ได้ขอเขาเจ้ากิน เจ้าก็กินของเจ้า ถึงว่าพ่อเจอแล้ว เดี๋ยวกินแล้วจังว่าเว้า เว้าขึ้นผู้นั้นผู้นี้ได้เงินไปเว้าเลย ยายดอกมาสมัครเด้อยายดอกสภาพไปเว้า แต่ยายดอกเอาแล้วเว้าว่าดีเขาตบปาก ตายเบิดหมู่บ้าน <laughs> ว่าแล้วเนาะ ขอโทษนะคะเด้อ เว่าตรงๆนี่แหละ เจ้าสิมายากหยังกับชีวิตชาวบ้านเขา หมู่เจ้าก็ทำมาหากินไป หันเว้าแล้วเด้อบอกเลย กูเว้าส่งมาบอกยายดอกยายดอกส่งให้ห้าสิบบาท สรุปจบ ยายดอกเป็นกำลังใจให้ สาวไทยสาวลาวสาวทุกชาติ ที่คุณทำเพื่อครอบครัวไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหน อยู่ณแห่งหนไหนสู้ๆนะคะเด้อสู้ๆยายดอกเป็นกำลังใจให้ สู้เลยเราสู้ไปด้วยกัน ไปคิดเอาเอง อย่าไปเน้นว่าใครเป็นอะไร เน้นว่าเขาเป็นคนดี และคบกับเราได้ไหม คนดี เมื่อเจ้าจะเอาคนเก่งคนหยัง คนรวยพูน ไปเอาวักทักษิณหนีคดีพูนจบ I love you bye bye กิง see you <laughs> มโนมโนกันเข้าไปมโนกันเข้าไป แล้วเขาไปยังอยากกับเขาแต่แท้ จบเนาะค่ะเนาะ I love you เนาะ I love you <laughs>